สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กลับมาตอบหลายๆคอมเมนต์ครับผม มีหลายๆคอมเมนต์ถามกันเข้ามาครับผม ถามว่ามีขายบ่ครับผมเจ้าตัวนี้ครับ ก็เป็นลูกนอกครับผมลูก เจ เอส บี ครับพี่น้อง ขอขอนำหมูมาครับผมหมูบนบอกว่า ซื้อมาประมาณ พันหากว่าบาทครับผมตลับหนึ่งครับผม ผมก็ขอตลับเปล่าเพิ่นมาครับผม <laughs> ขอตลับเปล่ามาใส่ลูกตอกบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เห็นมันดูเท่ๆซื่อๆครับผม ไม่ได้มีขายเด้อพี่น้อง <laughs> ไหนเขาเป็นกระตอกหาเขาเป็นเขามาอยู่ครับผม สอบถามครับผมนี่ ก็ ขอตลับเพิ่นมาครับผมนี่ ลูกตอกกับลูกตอกบ้านเฮาธรรมดานี่นะครับพี่น้อง <laughs> ลงให้ดูเท่ๆซื่อๆครับพี่น้อง ไม่ได้มีขายหรอกครับผม ลูก เจ เอส บี ครับผมฝาดำครับผมนี่สิบแปดเกณฑ์ครับพี่น้อง สิบแปดเกณฑ์ หลายคอมเมนต์ก็ถามกันเข้ามาครับ ว่ามีขายบ่ครับผมมีพ่อมีแบงบ่ครับผม <laughs> บ่ได้มีแบงบ่ได้มีขายได้พี่น้อง ขอแต่รับเพิ่นมาซื้อๆครับผม แล้วก็ถามกันเข้ามาครับผมว่าตัวนี้ยิงได้จักนัดครับ ก็ ตัวนี้เติมลมสามพันครับผมสามพันห้าครับผมยิงได้ประมาณ สี่สิบกว่าๆครับผม ประมาณสี่สิบห้าสิบนัดครับผมตัวนี้ครับผม ปรับเดี๋ยวแต่สิปรับสปริงครับผมตัวนี้ ตัวนี้มี ใบปอซี ถูกต้องตามกฎหมายได้พี่น้องนี่ครับผมตัวนี้ คันไหนที่ติดตามเพิ่นก็สิรู้อยู่ครับผม ตัวนี้สโพพีคครับผม ค้นหาในช่อง YouTube ได้ครับผมตัวนี้เป็นปืนต่างประเทศครับผมตัวนี้ Snow Peak เอ็ม สี่สิบ ครับผม <laughs> ลงคลิป มวนๆซื่อๆครับพี่น้อง เอาตลับโกโก้มาใส่ลูกซื่อๆครับผมบ่ได้มีขายดอกครับผมมื้อนี้ก็มาตอบคอมเมนต์ซ้ำนี่นะครับผมพี่น้องแต่ค่อยเจอกันครับ สองสามมื้อ ก็สิหยุดงานอยู่ครับผมสิพาไป หาเลาะยิงนกคือเก่าแล้วพี่น้องหาเลาะยิงนกยิงไก่คือเก่าแล้วพี่ผม แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังบ่สะดวกครับผม ไป เฮ็ดงานครับผมงานงานก็เร่งครับผมหัวหน้าเพิ่นก็เร่งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้อง <laughs> มาตอบคอมเมนต์ซื่อๆครับผมมื้อนี้ไปก่อนนะครับผมได้เวลาจวดครับผมย่ามมื้อแลงแล้วครับผมสมปากแล้วพี่น้องไปครับผม